ลูฟี่จะได้เห็นอาวุธที่โจมตีใส่ลูลูเซียไหมและเวก้าพังนั้นเนี่ยจะมีส่วนในอาวุธนี้หรือเปล่านะครับจะเป็นยังไงนั้นเนี่ยเดี๋ยวไปดูในเนื้อหาคลิปกันเลยดีกว่าเอาละครับก็ต้องขอต้อนรับผู้ติดตามทุกๆท่านด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง เก้าสองเก้าแปด Channel part ของเราในวันนี้นะครับเราก็จะมาพูดตัวของลูฟี่แล้วก็เวก้าพังนะครับผมในรูปแบบที่ว่าลูฟี่นั้นเนี่ยจะมีโอกาสได้เห็นอาวุธที่ไปโจมตีใส่อาณาจักรลูลูเซียหรือเปล่านะครับผมเพราะว่ามันมีส่วนเกี่ยวข้องกันอยู่นิดหน่อยแต่จะเป็นยังไงนะเนี่ยเดี๋ยวไปดูในเนื้อหาคลิปนะครับแต่ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์ผมด้วยนะครับผมแล้วก็ถ้ากดกันแล้วก็เดี๋ยวไปเริ่มมาได้เลยแน่นอนนะครับว่านะมังงะตอนล่าสุดนะครับหรือว่าตอนที่ หนึ่งพันหกสิบสอง นี้นะครับเราจะเห็นว่าตัวของลูฟี่นั้นเนี่ยได้มีโอกาสเจอนะครับกับตัวของเวก้าพังนะครับผมหนึ่งคนนะครับที่เป็นหนึ่งในหกใช่ไหมซึ่งจะเจอกับเบอร์ที่หกนะครับแต่ผมก็ยังสงสัยในจุดตรงนี้ว่าไอตัวของเวก้าพังที่เจอกับลูฟี่เนี่ยมันเป็นเบอร์หกแต่ทำไมมันแนะนำว่าตัวเองชื่อแอตลาสนะครับผมทั้งทั้งที่เบอร์ห้าน่าจะชื่อแอตลาสและเบอร์หกเนี่ยน่าจะชื่อว่ายอร์กนะครับผมซึ่งมันก็เป็นข้อสงสัยตรงนี้อยู่ว่าสรุปแล้วเวก้าพังเนี่ยมันมีอะไรปกปิดหรือว่ามันมีอะไรแอบแฝงหรือเปล่าทำไมถึงแนะนำไปแบบนี้นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ต้องรอดูกันนะครับแต่ส่วนที่ว่าลูฟี่เนี่ยจะได้เห็นอาวุธที่ไปโจมตีใส่อาณาจักรลูลูเซียไหมตรงนี้ก็มีจุดเชื่อมโยงตรงที่ว่าจะมีในช่วงหนึ่งนะครับที่ตัวของคาคูแล้วก็พวก ซี พี ศูนย์ เขาได้คุยกันนะครับผมบนเรือของรัฐบาลโลกเนี่ยก็จะมีล็อบรุจิแล้วก็มีสตุซี่ด้วยนะครับผมเขาก็คุยกันเนาะซึ่งตัวของรุจิเนี่ยเขาได้มีการพูดออกมาในทำนองแบบว่าเฮ้ยเขาเนี่ยไม่อยากจะเชื่อเลยนะว่าเราเนี่ยต้องมาจัดการนะครับผมกับคนที่มีประโยชน์ที่สุดในโลกนะครับผมแล้วก็ได้พูดขึ้นมาต่อว่ามันจะมีอะไรเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ที่ลูลูเซียหรือเปล่านะครับซึ่งตรงนี้แหละที่มันเป็นเมนสำคัญนะครับที่เราเนี่ยมองว่าเฮ้ยมันเกี่ยวกับเวก้าพังหรือเปล่าไออาวุธที่ไปโจมตีใส่อาณาจักรลูลูเซียนะครับซึ่งเราจะเห็นว่าการไปโจมตีใส่อาณาจักรลูลูเซียนะตอนนี้เนี่ยมันก็ยังไม่ได้เป็นที่เปิดเผยอย่างแน่ชัดนะครับว่าสรุปแล้วมันเป็นพลังของท่านอิมนะครับหรือว่าเป็นอาวุธของท่านอิมหรือว่าเป็นอาวุธโบราณยูเรนัสกันแน่นะครับผมแต่ถ้าล็อบรุจิพูดมาในรูปแบบนี้เนี่ยมันก็มีการโยงกันได้อยู่นะครับผมตรงที่ว่าตัวของเวก้าพังเนี่ยอาจจะเป็นคนสร้างหรือเปล่าไออาวุธอันนี้นะครับแล้วก็เวก้าพังเนี่ยคือแบบหมดประโยชน์อะไรทำนองเนี้ยก็เลยจะสั่งเก็บอะไรทำนองนี้นะครับเพราะว่าเราจะเห็นว่ามันจะมีแสงลงมาใส่อาณาจักรลูลูเซียใช่ไหมมันก็เป็นเหมือนกับแสงวิทยาศาสตร์ที่เวก้าพังเนี่ยเขาสร้างอยู่นะครับผมก็ไม่ว่าจะเป็นแปซิฟิต้าเขาก็ใส่ลำแสงให้ใช่ไหมแล้วก็เป็นตัวของเซราฟิมนี่ก็มีลำแสงปล่อยออกมาซึ่งมันเป็น main หลักของหุ่นยนต์ที่แบบว่า ต้องมีอยู่แล้วนะครับมันก็เลยทำให้เราเนี่ยคิดว่าไออาวุธแบบนี้เนี่ยมันจะมีอยู่กับเวก้าพังณเวลานี้หรือเปล่าและการที่ ซี พี ศูนย์ เนี่ยถูกสั่งให้มาฆ่าเวก้าพังทั้งหมดเนี่ยมันอาจเป็นเพราะว่ารัฐบาลโลกเองเนี่ยต้องการที่จะกำจัดผู้ที่สร้างไออาวุธอันนี้ขึ้นมานะครับถ้ากำจัดได้แล้วใช่ไหมครับก็แสดงว่ารัฐบาลโลกเนี่ยก็จะผูกขาดในอาวุธชิ้นนี้หรือว่าอาวุธรูปแบบนี้เพียงคนเดียวนะครับเวก้าพังไม่สามารถไปสร้างให้กับหน่วยงานอื่นหรือว่ากองทัพอื่นได้นะครับมันก็เป็นทางที่ดีสำหรับรัฐบาลโลกแต่เราเนี่ยมาคุยถึงว่าประเด็นลูฟี่นะครับว่ามันจะมีโอกาสได้เห็นอาวุธชิ้นนี้ไหมซึ่งถามว่ามีโอกาสได้เห็นไหมเนี่ยผมมองว่าอาจจะไม่ได้เห็นเป็นรูปเป็นร่างนะครับแต่จะเห็นแบบแปลนหรือว่าโครงสร้างนะครับผมว่าอ่ะอาวุธชิ้นนั้นเนี่ยมันถูกสร้างมาแบบนี้นะและแบบแปลนเนี่ยมันเป็นแบบนี้อะไรทำนองนี้นะครับผมแล้วก็อาจจะไม่รู้ด้วยนะครับว่าอาวุธชิ้นนี้เนี่ยคืออาวุธที่ไปถล่มอาณาจักรลูลูเซียนะครับเพราะว่าแน่นอนว่าตัวของห้าผู้เฒ่าเนี่ยตอนที่อาณาจักรลูลูเซียหายไปแล้วเนี่ยเขาบอกว่าอาณาจักรนี้เนี่ยมันไม่เคยมีเกิดขึ้นมาใช่ไหมซึ่งการที่ข่าวเกี่ยวกับอาณาจักรลูลูเซียเนี่ยจะเผยแพร่ออกไปได้เนี่ยคนที่จะเผยแพร่ได้นั่นก็คือดรเวก้าพังผู้สร้างนะถ้าเขาเป็นคนสร้างนะเลขคนหนึ่งเลยก็คือซาโบนะครับผมซึ่งแน่นอนนะครับว่าถ้าทั้งสองคนนี้เนี่ยรอดอย่างเช่นซาโบเนี่ยไม่รู้ว่ารอดไม่รอดนะครับผมแต่ถ้ารอดเนี่ยถูกแฉแน่นอนว่ารัฐบาลโลกเนี่ยต้องการที่จะลบล้างเกาะนี้นะครับส่วนเวก้าพังก็เป็นอีกหนึ่งคนที่สามารถแฉรัฐบาลโลกได้เช่นเดียวกันนะครับมันก็เลยมาสั่งเก็บตัวของเวก้าพังนะครับผมซึ่งณเวลานี้เนี่ยผมมองว่าน่าจะเป็นในรูปแบบนี้นะครับส่วนลูฟี่เนี่ยก็น่าจะได้เห็นนั่นแหละแล้วก็น่าจะได้รับรู้นะครับว่ามันมันเป็นอาวุธแบบนี้แบบนี้นะครับแต่อาจจะไม่ถึงขั้นที่ว่ารู้ว่าไออาวุธนี้เนี่ยไปถล่มอาณาจักรลูลูเซียนะครับผมซึ่งน่าจะไม่รู้ถึงขั้นนั้นนะครับแต่อาจจะเห็นว่ามันเจ๋งดีแล้วมันก็สวยก็อาจจะดีใจตามภาษาลูฟี่นะครับผมนี่ก็คือเหตุผลที่ลูฟี่เนี่ยอาจจะได้เห็นอาวุธชิ้นนี้นะแต่ไม่ได้เห็นเป็นรูปเป็นร่างเท่านั้นเองแต่เห็นเป็นโครงสร้างเล็กๆน้อยๆนะครับบวกกับว่าเหตุผลที่เวก้าพังเนี่ยอาจจะโดนตามล่าด้วยเหตุผลนี้นะครับแล้วมันก็ยังมีอีกหนึ่งเหตุผลนะครับที่เราเนี่ยพอจะหยิบยกขึ้นมาได้นะครับจริงๆว่าจะไปทำอีกคลิปนึงนะต้องบอกก่อนแต่ต้องบอกว่าเห็นว่าคลิปนี้เนี่ยมันสั้นใช่ไหมแล้วเราก็เห็นว่าข้อมูลเนี่ยมันไม่ได้เยอะก็เดี๋ยวเติมเติมมันไปให้ละกันนะครับอย่างที่ทุกคนรู้กันดีว่าเวก้าพังเนี่ยเคยทำองค์ประกอบของไคโดใช่ไหมเคยเอาไคโดเนี่ยมาเป็นตัวทดลองนะครับและก็เคยคิดจะทำผลปีศาจเทียมของไคโดนะครับผมแน่นอนว่าเวก้าพังนะเวลานั้นเนี่ยบอกว่าผลปีศาจเนี่ยมันล้มเหลวก็เลยทิ้งไว้ที่พังฮาศาสตร์นะครับผมแล้วมันก็มีการระเบิดใช่ไหมแน่นอนว่าเขาเนี่ยก็คิดว่ามันอาจจะถูกทำลายไปแล้วนะครับและ ซี พี ศูนย์ คนที่ว่าเป็นหัวหน้าที่ว่าถูกไคโดจัดการเนี่ยเขาบอกว่าพอมาเห็นแบบนี้แล้วเนี่ยก็อดคิดไม่ได้เลยว่าโชคดีแล้วที่มันเนี่ยเป็นแค่การทดลองล้มเหลวนะครับผมก็แค่นั้นเองซึ่งมันทำให้เราเห็นว่าผลปีศาจอ้วอ้วของไคโดเนี่ยหรือว่า ผลเซริวมังกรของไคโดนั้นเนี่ยค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งนะครับและรัฐบาลโลกเนี่ยอยากจะได้มากนะครับผมเรียกได้ว่าเขาเนี่ยต้องการมากๆเลยนะครับแต่ตัวของเวก้าพังเนี่ยเสือกไปบอกว่าล้มเหลวนะครับผมมันก็เลยทำให้รัฐบาลโลกเนี่ยล้มเลิกในการตามหาผลปีศาจเทียมนั้นไปนะครับแต่เราเห็นใช่ไหมครับว่าตัวของ ซี พี ศูนย์ คนหนึ่งนะครับผมมันได้หนีออกไปจากเกาะอุนิงาชิมะได้นะครับผมซึ่งมันจะมีชื่อว่าเกลนิก้านะครับผมซึ่งมันหนีออกไปได้ใช่ไหมแล้วมันเนี่ยแหละเป็นคนถ่ายรูปลูฟี่ที่เป็นร่างเกียร์ห้าออกไปด้วยนะครับผมมันก็น่าจะไปบอกว่าไอ้ผลปีศาจของไคโดเนี่ยมันไม่ได้ล้มเหลวนะเพราะว่าโมโมโนสุเกะเนี่ยกินเข้าไปนะครับแล้วก็สามารถแปลงร่างเป็นมังกรได้และคนที่จะเป็นพยานให้มันได้อีกหนึ่งคนเลยนั่นก็คือตัวของเรียวคุกิวนะครับเพราะว่าเรียวคุกิวเนี่ยได้มีการสู้กับโมโมในช่วงหนึ่งนะครับแล้วก็โมโมในตอนนั้นเนี่ยก็แปลงร่างเป็นร่างมังกรด้วยใช่ไหมซึ่งมันเป็นข้อยืนยันได้นะครับหรือว่าเป็นพยานให้ได้ว่าผลปีศาจเนี่ยก็ดูไม่ได้ล้มเหลวอะไรนะครับผมซึ่งแน่นอนนะครับว่าถ้าไปบอกรัฐบาลโลกแบบนี้เนี่ยเขาก็ต้องคิดว่าเวก้าพังเนี่ยเป็นคนทรยศใช่ไหมแล้วก็ส่งพวก ซี พี ศูนย์ เนี่ยมาจัดการซะแค่เก็บพวกที่มันทดลองไว้นะครับผมอย่างที่คาคูมันบอกว่าห้องวิจัยเนี่ยมีของล้ำค่าเยอะแยะอย่าไปทำให้มันเสียหายนะครับผมฆ่าเวก้าพังทิ้งไปก็พอแล้วนะครับซึ่งตัวของรัฐบาลโลกเนี่ยอาจจะคิดแบบนี้นะเพราะว่ามันดูเหมือนเป็นการทรยศเหมือนกันแต่ถ้าในมุมมองผมเนี่ยผมมองว่าเวก้าพังเนี่ยมันอาจจะคิดว่ามันเนี่ยก็ล้มเหลวจริงๆนั่นแหละซึ่งเขาอาจจะคิดในมุมมองเหมือนวิทยาศาสตร์ว่ามันไม่ได้เหมือนกับต้นฉบับโดยตรงนะครับอย่างเช่นผลอูโออูโอของไคโดนะครับมันอาจจะแตกต่างกันนิดนึงนะครับแต่ก็ไม่รู้ว่าส่วนไหนอ่ะอาจจะแตกต่างในเรื่องของสีนะครับผมแต่จริงๆแล้วถ้าไม่กินเนี่ยก็จะไม่รู้เลยใช่ไหมแต่รูปทรงมันก็แตกต่างอยู่แล้วนะครับผมแต่แน่นอนว่าตัวของเวก้าพังเนี่ยเขาอาจจะมองว่ามันแตกต่างอ่ะคือผมไม่รู้หรอกว่ามันจะมองว่าแตกต่างตรงไหนอาจจะเป็นสีก็ได้ไคโดมันเป็นสีฟ้าโมโมมันเป็นสีชมพูอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะมองว่านั่นแหละคือการล้มเหลวแล้วมันก็เลยปล่อยทิ้งไปนะครับผมซึ่งแน่นอนนะครับว่าณตอนนี้เนี่ยเราก็เห็นว่าโมโมเนี่ยมันก็ใช้พลังเหมือนไคโดได้เกือบทั้งหมดเลยนะแน่นอนนะครับว่าเช่นเมฆเปลวเพลิงนะครับผมแล้วก็การปล่อยโบโลเบตนะครับก็สามารถใช้ได้นะครับผมซึ่งผมมองว่ามันก็น่าจะใช้ได้ครบทุกอย่างเหมือนไคโดนั่นแหละแต่แค่อาจจะผิดเพี้ยนในเรื่องของสีเท่านั้นเองมันก็เลยอาจจะมองในมุมมองของเวก้าพังว่ามันล้มเหลวนะครับก็เลยปล่อยมันทิ้งไว้อย่างนั้นและบวกกับว่ามันระเบิดด้วยนะครับศูนย์วิจัยที่พังฮาซานเนี่ยมันก็เลยคิดว่าพังไปกับศูนย์วิจัยนั้นแล้วแหละก็คิดในมุมมองของเวก้าพังน่าจะเป็นในรูปแบบนี้เพราะว่าถ้าเวก้าพังรู้ว่า ซี พี ศูนย์ เนี่ยจะมาฆ่าตัวเองในเหตุผลนี้ป่านนี้เขาเตรียมเพ่นแล้วนะครับผมแต่นี่เนี่ยเขาน่าจะยังไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่ามีคำสั่งมาให้ฆ่านะครับเผลอๆตอน ซี พี ศูนย์ จะมาฆ่าตัวเองยังมึนงงอยู่เลยด้วยมั้งนะครับผมว่ามาฆ่าเรื่องอะไรฉันทำอะไรผิดนะครับผมซึ่งในประเด็นนี้เนี่ยมันก็แบ่งได้สองประเด็นเนาะประเด็นแรกที่เราพูดคุยกันก็คือเกี่ยวกับอาวุธที่ไปถล่มลูลูเซียนะครับผมว่าเวก้าพังเนี่ยมีส่วนเกี่ยวข้องแล้วก็ ประเด็นที่สองเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของผลปีศาจเนี่ยที่มองว่าเวก้าพังเป็นอื่นไปซะก็เป็นคนทรยศนะครับผมก็อาจจะเป็นในรูปแบบนี้นะครับส่วนลูฟี่เนี่ยผมก็ยังคงคิดว่าถ้าเวก้าพังมีส่วนเกี่ยวข้องกับไออาวุธชิ้นนี้เนี่ยลูฟี่ก็อาจจะได้เห็นนะครับผมแต่ก็อย่างที่แจ้งไปเมื่อสักครู่นี้นะครับว่าอาจจะไม่ได้เห็นแบบว่ารูปร่างที่แท้จริงว่ามันเป็นรูปร่างหน้าตายังไงแต่น่าจะได้เห็นเป็นแบบแปลนแบบโครงสร้างนะครับผมก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆคิดเห็นยังไงเนี่ยก็ลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันละกันนะครับสำหรับคลิปในวันนี้เนี่ยจะมีประมาณเท่านี้ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยแล้วก็ถ้ามีข้อมูลตรงไหนตกหล่นหรือว่าพูดผิดยังไงเนี่ยต้องขออภัยด้วยสำหรับวันนี้เนี่ยต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ